สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะฮะกลับมากับการ Unbox หนังสือการ์ตูนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหนังสือการ์ตูนที่ผมซื้อมาในวันนี้นะฮะก็คือกล่องนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยพูดไว้ก่อนเนาะว่าเราเนี่ยไม่ได้อัดคลิป Unbox หรือว่าทำคลิปอะไรลงช่องมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับผมเพราะว่าผมไม่ว่างนะฮะมาอาทิตย์นี้เนี่ยก็เลยซื้อหนังสือมาสักหน่อยนะฮะมาทำคลิป Unbox กัน แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นหนังสือเซตเดียวนะครับผมในรอบเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีแผนว่าจะซื้อหนังสือเรื่องอื่นนะฮะอ่ะก่อนที่เราจะไป unbox นะครับผมอันนี้ผมขอบอกแล้วกันเนาะว่าหนังสือที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นหนังสือมือสองนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยหนังสือมือสองนะครับผมก็จะแบบไม่ค่อยได้สั่งมากเท่าไหร่หรอกนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยหนังสือการ์ตูนที่อยู่ข้างในเนี่ยนอกจากจะเป็นหนังสือที่ผมตามหาตามเก็บมาสักพักแล้วนะฮะมันยังมาพร้อมกับราคาที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรมากๆนะผม มิตรจริงๆนะไม่ใช่แบบไปเล่นมุกมิจฉาชีพแห่อะไรงั้นไม่เอานะฮะผมราคาเป็นมิตรจริงๆนะ ซึ่ง จากสภาพกล่องนะครับผมที่ผมได้มานะผมเช็คมาแล้วนะฮะคือไม่มีรอยบุบอะไรตรงไหนเป็นพิเศษนะครับผมก็จะมีรอยย่นข้างล่างอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม unbox กันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็พลิกฝั่งนะฮะโอเค ปึ๊บ อันนี้ผมแอบลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าหนังสือที่ผมซื้อมาแพ็คเซตนี้เนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมถูกจนผมแบบแอบคิดว่าเอ๊ะ มันจะได้หนังสืออย่างที่เราต้องการจริงหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับผมฟืบ ฟืบ ฟืบอุ้ยน่าจะได้ของถูกนะน่าจะได้ของถูกนะเพราะว่าข้างหลังมาเนี่ยเป็นโลโก้ถูกต้องนะครับผมเป็นค่ายถูกต้องนะฮะโอเคให้ดูด้านหลังกันก่อนนะครับผมฟืบนะฮะ โอเคเห็นด้านหลังตรงนี้เนี่ยบางคนก็แบบที่ตามเก็บหนังสือมาน่าจะพอรู้แล้วนะครับผมว่าเป็นหนังสือค่ายอะไรนะครับ นี่ก็คือค่ายเนทนะครับผมค่ายเนทเนาะโอเค เอาวางไว้ก่อนนะฮะ อีก box set นึงนะฮะอีก box set อะไรอีก pack set ดิ <laughs> มาโอเคอันนี้ก็อีกแพ็คนึงนะฮะผมส่วนข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเขายัด กระดาษทิชชู่มาเป็นกันกระแทกนะครับ นี่ก็คือตัวของหนังสือนะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะฮะว่าแพ็คเซตมาดีมากๆเลยนะครับผมกันกระแทกมาแบบหนามากหนาปึกเลยนะครับผมหนายิ่งกว่าบางค่ายอีกนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะซีลก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับผมว่ามันคือเรื่องอะไรนะฮะ ฟืบ โอเคโหห่อมาแน่นหนาแบบ สุดๆเลยนะครับผมฟืบนะฮะโอเควางไปนะฮะ หนังสือที่ผมซื้อมาในวันนี้นะบางคนเนี่ยเห็นข้างหลังและเห็นลายเห็นอะไรเงี้ยเห็นราคาก็อาจจะพอรู้แล้วนะครับผมว่ามันคือเรื่องอะไรนะฮะหนังสือการ์ตูนที่ผมซื้อมาในรอบนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง ฮิคารุเซียนโกะนั่นเองนะครับผมนะซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตำนานนะครับผมของวงการหนังสือการ์ตูนเลยนะฮะเป็นเรื่องที่แบบว่า มีปมมีดราม่ามี เรื่องเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับผมเพราะว่าอาจารย์ผู้วาดเนี่ยเขาคืออาจารย์ทาเคชิโอบาตะนะครับผม หลายคนแบบพูดชื่ออาจารย์แล้วเอ้ยใครนะอาจารย์คนนี้นะครับผมอาจารย์ผู้นี้นะครับผมอาจารย์ทาเคชิเนี่ยแกเป็นผู้วาด Death Note นะครับผมแล้วก็เป็นผู้วาดการ์ตูนเรื่องบาคุมังด้วยนะครับผม ซึ่งอาจารย์แกเนี่ยก็มีหนังสือหลายๆเรื่องนะครับผมที่แกเนี่ยเป็นคนวาดคนแต่งเนาะซึ่งหนังสือหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องฮิคารุเซียนโกะนั่นเองนะครับผม ซึ่งเวอร์ชันที่ผมซื้อมานี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน23 เล่มจบนะครับผมหนังสือการ์ตูนเรื่องฮิคารุเซียนโกะเนี่ยจริงๆแล้วมันมีณปัจจุบันนะครับผมมี2เวอร์ชันด้วยกันนะฮะซึ่งเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับผมเป็นเวอร์ชันพิมพ์บางนะฮะบางแบบบางมากนะครับผม คือแบบถ้าเทียบเป็นข้อนิ้วเนี่ยคือ ไม่ถึง1ข้อนิ้วนะฮะ บางมากๆนะครับผมส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน Big Book นะครับผมจะลดจำนวนจาก 23 เล่มเนี่ยเหลืออยู่แค่ 20 เล่มนะครับผมแล้วก็จะมี box set ด้วยนะฮะซึ่งแพ็คเซตนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแพงมากนะแค่ตัวหนังสือเฉยๆเนี่ยก็หลัก 2-3 พันได้แล้วนะครับผมถ้าผมจำราคาไม่ผิดเนาะแต่ถ้ารวม box set ด้วยแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าครึ่งหมื่นมีถึงนะครับผม แต่ว่าเซตที่ผมซื้อมาคือเซตแรกนะ23 เล่มนะครับผมไม่ใช่ Big Book นะฮะ ตัวหนังสือก็เลยจะแบบมีสภาพที่ค่อนข้างจะบางเล็กแล้วก็กระดาษอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนับเล่มก่อนนะครับผมว่าครบหรือเปล่านะฮะ โอเค นับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกตกกระจายเลยคือแบบ พลิกมาดูตรงนี้นะฮะไม่มีเล่มที่4นะครับผมตกกระจายเลยนะว่าเอ้ยเขาลืมแพ็คมาหรือเปล่านะฮะจริงๆมันมากองอยู่กับอีกแพ็คหนึ่งนะครับผมเล่มที่4นะฮะ ตกใจเลยนะฮะโอ้ เรียกได้ว่าแบบเกือบช็อกเกือบช็อกนะครับผมแต่ผู้ขายคนนี้เขาสุภาพมากแล้วก็ให้คำตอบรับที่ดีมากนะครับผม ซึ่งณปัจจุบันอย่างที่บอกไปนะครับผมมีออกมา2เวอร์ชั่นแล้วนะฮะเรื่องฮิคารุเซียนโกะนะครับผมแต่นะครับผมแต่นะฮะอันนี้พูดไว้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากแบบเอ้ยอยากจะตามเก็บฮิคารุเซียนโกะบ้างจังณตอนนี้นะผมได้เช็คมาจากเว็บ e-service ของทางหอสมุดแห่งชาติแล้วนะครับผม เขามีการจดลิขสิทธิ์ฮิคารุเซียนโกะ Ultimate Edition นะฮะที่จะผลิตในปี 2525 หรือว่าปีหน้านี้เองนะครับผมดังนั้นใครที่อยากจะเก็บ Big Book เรื่องฮิคารุเซียนโกะนะครับผม ตั้งหน้าตั้งตารอปีหน้านะครับผมทางเนทเนี่ยอาจจะมีประกาศหรือว่ามีข่าวดีออกมานะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ใครที่อยากจะตามเก็บ Big Book แล้วแบบว่าเอ้ยกลัวราคามันแพงจังอะไรจังนะฮะผมว่ารอเก็บตังค์นะฮะผมรอซื้อเซ็ตใหม่ได้เลยผมว่าปีหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องออกนะครับผมเรื่องนี้เนาะเพราะว่าดูจากพี่เนทแล้วเนี่ยปัจจุบันแกรีการ์ตูนเก่าๆแกออกมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นEyeshield นะฮะ Death Note นะครับผมหรือว่าโจโจ้อะไรประมาณนั้นนะฮะแกรีออกมาเยอะมากนะครับผมดังนั้นฮิคารุเซียนโกะผมว่าน่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปของทางพี่เนทแกนะครับผม เอาล่ะเราพูดกันไปเยอะถึงเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วนะครับผมเรามาดูที่หนังสือที่ผมซื้อมาดีกว่าเนาะด้วยความที่ว่ามันเป็นมือสองใช่ไหมครับผมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าแบบว่าเอ้ยหนังสือมือสองเนี่ยมันมีกี่สภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆผมได้ทำคลิปอธิบายเรื่องของสภาพหนังสือมือสองเอาไว้ให้แล้วนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะฮะแต่ว่าในส่วนของคลิปนี้นะครับผมเขาเนี่ยได้ระบุมาข้างในสินค้านะครับผมว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นสภาพบ้านนะฮะซึ่ง โดยหลักปกติแล้วเนี่ยหนังสือสภาพบ้านอย่างที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไปก็คือมันจะต้องไม่ขาดไม่เคยห่อปกแล้วก็ไม่เคยผ่านน้ำผ่านอะไรมาก่อนนะครับผมถึงจะเป็นสภาพบ้านเนาะ แต่เรื่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยยับพวกนี้นะครับผมมีบ้างปะปายอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ว่าถ้ามีราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยโดยภาพรวมผมดูแล้วนะครับผมจากสันเนาะ ก็เป็นสภาพบ้านปกตินะครับผมจะมีเหลืองแซมๆมาบ้างนะครับผมอันนี้ก็ปกติเนาะแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้ถามผู้ขายแล้วนะครับผมว่าเอ้ยพี่มีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมซึ่งเขาก็ได้เปิดมาเป็นเล่มที่20นะครับผม เล่มที่20ก็คือเล่มนี้นะครับกับเล่มที่4นะฮะที่เขาบอกว่ามีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เล็กน้อยนะฮะทางผู้ขายเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนมีการห่อปกมาก่อนหน้านี้นะครับผมให้ดูจากตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นกันหรือเปล่านะผมมันจะมีคราบนะครับผมคล้ายๆคราบน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นคลื่นๆนิดๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเปิดเข้าไปดูข้างในเนี่ยเห็นไหมจะเห็นชัดเลยนะครับผมว่ามันจะมีแบบเหมือนคราบเป็นคราบน้ำนะฮะ ด้านในก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคราบน้ำนะครับผมเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยซึ่ง โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นคราบประมาณนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมยังตีว่าเป็นสภาพบ้านได้อยู่นะเพราะว่าถ้าเขา มาทั้งเซตอย่างนี้มีแค่เล่ม2เล่มที่มีปัญหานะครับผมนิดๆหน่อยๆประมาณนี้เนี่ยไม่ได้เยอะมากเนี่ยผมถือว่า เป็นสภาพบ้านได้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสภาพบ้านแต่ว่าเขาอาจจะมีการแม็กนะครับผมมาก่อนเนาะนี่จะมีรอยเทปกาวอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีรอยเหมือนแบบเหมือนแม็กเนาะเพราะว่าแม็กอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยคือจะมีรอยแม็กรอยอะไรอยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเหมือนสภาพเช่านะครับผมแต่ว่าสภาพเช่าที่แท้ทรูนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีกระดาษแปะอยู่ตรงนี้นะผมว่าเป็นของร้านเช่าร้านนี้นะหรือว่าจะมีการปั๊มสันปั๊มปกอะไรพวกนี้นะครับผมว่าเป็นร้านเช่าหนังสือนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนแค่ผู้อ่านคนก่อนเขาอาจจะแบบใส่ซีลใส่ปกนะครับผมแล้วก็เอาเทปมาปิดไว้เฉยๆนะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวมาแพ็กเซตอย่างนี้มีตำหนิ2เล่ม นะฮะผมมองว่าเป็นสภาพบ้านนะไม่ขอมองเป็นสภาพเช่าแล้วกันถือว่ารับได้ในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่าบางคนนะครับผมอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นมาบ้างนะฮะว่าเอ้ยพี่หนังสือการ์ตูนเซตนี้เนี่ยต่อให้มันเป็นฮิคารุเซียนโกะที่เหล่าผู้เก็บทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามหาเก็บมาก็จริงนะฮะแต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยมันก็มีตำหนิบ้างนะฮะเล่ม2เล่มอย่างเงี้ย ราคามันจะสูงหรือเปล่าพี่ราคาที่พี่ได้มาเนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าผมพูดถึงเรื่องราคาไปเนี่ยคุณจะต้องตกใจอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าราคาเซตนี้นะผมที่ผมได้มานะฮะมันอยู่ที่ราคา700 บาทครับผม คุณฟังไม่ผิดฮะ700 บาทจริงๆนะครับผมหนังสือ23เล่มนี้นะครับผมฮิคารุเซียนโกะด้วยนะ ซึ่งถามว่าราคานี้เนี่ยกับการ์ตูนเรื่องนี้ในท้องตลาดถือว่าถูกไหมผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับผมเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นฮิคารุเซียนโกะเนาะเวอร์ชันพิมพ์แรกมันหาซื้อค่อนข้างลำบากแล้วนะครับผมมือสองจะหาสภาพใหม่ๆจริงๆเนี่ยก็น่าจะมียากมากๆถึงยากที่สุดนะครับผมรวมถึงถ้าหาสภาพใหม่แบบกิ้งๆได้เนี่ยราคาไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับผมราคาน่าจะถึง 1,500 ถึง 2,000 ได้เลยนะครับผม บอกได้เลยว่าเซตนี้ที่ผมได้มาราคาถูกแล้วก็คุ้มมากๆนะครับผมซึ่งแลกมากับหนังสือที่มีตำหนิ2เล่มพวกนี้นะอันนี้ถือว่าชิลๆมากเลยนะครับผมกับรอยคราบรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆนะครับผมโอเคฮะพูดกันมายืดเยื้อแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปแล้วเนาะเอาเป็นว่าสรุปสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังคิดว่าเอ้ยพี่หนังสือมือสองที่พี่ซื้อมาเนี่ยมันดีจังเลยอะมันคุ้มจังเลยผมจะไปหาซื้อหนังสือมือสองบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะครับผมว่าการซื้อของมือสองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ราคาถูกสภาพดีอย่างเดียวนะฮะมีคนถูกซื้อถูกหลอกถูกแบบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมดังนั้นนะฮะการที่เราจะซื้อหนังสือมือสองหรือว่าจะเล่นหนังสือมือสองเนี่ยควรมีความรู้พื้นฐานสักนิดนึงนะครับผมอย่างน้อยๆนะฮะรู้เรื่องราคากับสภาพเอาไว้ก็ดีนะครับผมเผื่อที่ว่าเราไปซื้อจริงๆเนี่ยจะได้ไม่โดนเขาหลอกเนาะ เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ